Oh, on a wire, we were dancing. Two kids, no consequences. Pull the trigger without thinking. There's only one way down this road. It was like a time bomb set.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอดิศรพึ่งยาวันนี้อยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนะครับมีคุณเวศักดิ์นินกัดร่วมบรรยาย ก็บรรยายกันที่นี่หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับบรรยากาศสุดยอดเหลือเกิน
ใช่แล้วครับคุณอดิศรนอกจากบรรยากาศที่สุดยอดแล้ว เชื่อว่าเกมจะต้องเข้มข้นเร้าใจอย่างแน่นอน
เริ่มต้นแล้วนะครับก็สงสัยว่าจะจบยังไงครับเกมไปแล้วครับ ไลฟิลิปส์ โจโค แฟรงค์แลมพาร์ด ผ่านบอลได้ดีมากครับเหลือแต่ผู้รักษาประตูเท่านั้นครับบอลตุงตาข่ายแล้วนะครับเจ้าบ้านขึ้นนำไม่ต้องอายอะไรกันอีกแล้วครับดีใจท่าเหินเวหากันเลยครับ
แม่ชักจะไปกันใหญ่แล้วครับ
สามนาทีผ่านครับและเป็นประตูครับ ยายาตูเร่แอชลีย์โคล คริสเตียโนโรนัลโด โอ้โหผ่านบอลด้วยมาตรฐานระดับสูงครับจังหวะนี้การเซตบอลขึ้นมาถูกหยุดไว้ตรงนี้แหละครับ แค่เลือกว่าผ่านบอลให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาช่วยครับ ผ่านบอลได้สวยครับ เอาละครับเป็นโอกาสครับโอ้โหหลุดกรอบออกไปครับ และก็เสี่ยงยิงนะครับ ชอนไลท์ฟิลิปส์ มิเกล ดิดิเย่ดร็อกบาโจโค ยายาตูเร่ ผ่านกองหลังไปแล้วครับ ผู้เล่นต้องพยายามเข้าสกัดให้ได้ครับ คริสเตียโนโรนัลโด แล้วก็ส่งคืนอีกครั้งครับ เอาละครับเป็นโอกาสที่จะได้เล่นเกมได้ประตูครับและก็ได้ตีเสมอครับคงจะไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ
เล่นเกมโต้กลับได้ดีมาก และจบได้ยอดเยี่ยมเหลือเกิน
ตีเสมอครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ โจโค มิเกลเอสเซียง มิเกล แอชลีย์โคล แฟรงค์แลมพาร์ดเอ่อครองบอลได้ดีนะครับและพวกเขาก็ยังได้บอลอยู่กำลังมองว่าจะหาช่องเข้าไปทำประตู ก็ว่าไปแล้วนะครับเมื่อก่อนเชลซีไม่ใช่ทีมที่ยิ่งใหญ่ในลอนดอนนะครับแต่ว่าความสำเร็จที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้นะครับโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินครับ
ก็ถือได้ว่าพวกเขาเป็นทีมอันดับหนึ่งในลอนดอนได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยทุกปีเลยนะครับ
เปลี่ยนการครองบอลครับตอนนี้ ดิดิเย่ ดร็อกบา โอ้โหเขายิงชนเสานะครับบอลออกหลังครับเตะมุม มงได้ดีครับก็จะเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผู้รักษาประตูจัดการลูกนี้ได้ ได้เตะมุมครับ วิ่งทำทางได้ดีมากครับมีจังหวะการปะทะครับ จอห์นเทอร์รี่แอชลีย์โคล แฟรงค์แลมพาร์ด จอห์นโอบีมิเกล ไลฟิลิปส์ ดิดิเย่ ดร็อกบาโจโค เป็นลูกทุ่มอย่างแน่นอนครับ ถ้ากองหลังไม่แข็งแกร่งเพียงพอครับคงยากครับที่จะแย่งบอลได้ คริสเตียโน โรนัลโด
The fourth official has indicated one minute of added time.
เอสเซียง โจโค อีวานโนวิช ดิดิเย่ ดร็อกบา เข้าไปได้ดีครับแต่ว่าเอาละครับจบครึ่งแรกพักครึ่งแล้วนะครับไม่มีจังหวะให้ตื่นเต้นเลยฉวยโอกาสกันไม่ได้ครับ
ก็ไม่มีใครครองบอลได้เหนือกว่ากันนะครับ ผมคิดว่าครึ่งหลังน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปเกม
ใส่กันหนักเลยนะครับเกมนี้ ดิดิเย่ ดร็อกบา ไลฟิลิปส์ ออกไปแล้วนะครับได้ทุ่มครับ เอาใครถึงบอลก่อนครับจังหวะนี้ชนไลฟิลิปส์ ดิดิเย่ ดร็อกบา แล้วก็ยิงครับฉวยโอกาสได้ดีมากครับและตอนนี้พวกเขาขึ้นนำในเกมนี้โอ้โหเร้าอารมณ์สุดๆครับทำให้ทีมขึ้นนำแล้วก็ดีใจสุดเหวี่ยง
เขามีความสุขมากที่สุดเลยนะครับทำให้ทีมขึ้นนำและบอกเราให้รู้ว่าเขาสนุกมาก
คริสเตียโน โรนัลโด กองหลังเล่นดีมากๆเลยนะครับจัดการปัญหาและอันตรายลดลงไป และนี่คือจุดโทษ สกอร์ ก็ไม่มีทีมหนึ่งทีมใดนะครับที่จะดีกว่ากันนะครับ ทีมหนึ่งขึ้นนำอีกทีมหนึ่งก็ตีเสมอได้ครับนี่เป็นเกมที่สูสีครับ วิ่งได้ดีครับแล้วจะเจอกับกองหลังครับ เอาละครับพวกเขากำลังเซตบอลอยู่ครับ เล่นกันได้ดีครับไปยังพื้นที่ว่างครับนิ่งมากครับจังหวะนี้
นั่นแหละครับ เราคาดว่าเขาต้องทำได้ เขามีชั้นในการเล่นและจบได้ดีจริงๆ
เชลซีตามหลังนะครับ เห็นกันไม่บ่อยนะครับ แต่ว่าผู้จัดการทีมจะต้องทำอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ยเขาเปลี่ยนตัวถึงสามคนเลยนะครับ แล้วก็ลงมาพร้อมกันมีห้าประตูครับฝั่งหนึ่งสามอีกฝั่งหนึ่งสองครับ เขาต้องการเพื่อนมาช่วยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้จะมีอะไรหรือเปล่าครับ ซัดเลยครับเข้าไปแล้วครับสุดยอดมากครับยิงคนเดียวสองประตูครับกำลังท็อปฟอร์มและคู่แข่งก็เอาไม่อยู่ครับ
พวกเขาครองบอลเอาไว้ได้ดีมาก และเมื่อต้องผ่านบอลชนิดได้เสีย พวกเขาก็ทำได้อย่างแม่นยำ
สี่ต่อสองแล้วนะครับ เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับวันนี้ผ่านบอลแย่มากครับ ยาย่าตูเร่เป็นการฟาวล์ครับผู้ตัดสินให้ฟรีคิก ดิดิเย่ดร็อกบา มันเป็นโอกาสครับ การ์เรตเบล
We'd like to welcome Phil Mackett to their first ever game.
มีทางเลือกให้คนที่ครองบอลได้เล่นนะครับ จอห์นเทอร์รี่คุณวิศักดิ์ครับคิดว่าปลอกแขนกัปตันทีมนั้นจะกดดันตัวเขาหรือไม่นะครับเพราะว่าเล่นน้อยเอาละครับจะต้องเป็นลูกนิ่งครับคริสเตียโนโรนัลโด วิ่งทำทางดีแบบนี้ครับเพื่อนร่วมทีมน่าจะหาเจอครับ อีวานโนวิช สเตอร์ลิตดิดิเย่ดร็อกบา เล่นได้สวยจริงๆและกองหลังก็แย่งบอลมาได้สวยนะครับทำได้ดีคริสเตียโนโรนัลโด ผู้เล่นที่มีบอลนั้นก็มีเพื่อนมารอเยอะเลยนะครับรอบๆตัวจังหวะนี้น่าจะได้ครับ ก็ทำให้คู่แข่งต้องยอมรับสภาพครับเป็นแฮตทริกที่สมบูรณ์แบบ
ถือเป็นการต่อบอลได้สวยงามที่สุดในเกมนี้จังหวะที่ดวลกันตัวต่อตัวเขาทำได้สวยงามเหลือเกิน
ยิงอะไรกันอย่างนั้นนะครับห้าต่อสองคริสเตียโนโรนัลโดการผ่านจังหวะนี้ครับแม่นยำมากๆครับ ดูนะครับพวกเขาทำให้คู่แข่งต้องคอยไล่บอลนะครับแล้วหาบอล
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
ไม่เจอครับ โอ้โหนี่ถ้าผ่านบอลได้ขนาด นี้แล้วมีโอกาสชนะครับ
การผ่านบอลเป็นหัวใจของเกมนะครับ ดูนะครับพวกเขาให้บอลกันแม่นและก็ครองบอลกันสบายๆ
ดิดิเย่ดร็อกบา ต้องสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้บอลนะครับแม่แล้วเจอกับกองหลังนี่ยิ่งหนักกว่าครับ
Ladies and gentlemen, for your own safety and security while
จบเกมที่ห้าสอง ครับ <laughs>